เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม 2563 เวลาประมาณ 18:40 น.วันนี้ให้หัวข้อเรื่องว่าโอษฐภัย คำศัพท์คำนี้สำหรับคนไทยรุ่นใหม่ๆ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยิน สิ่งที่เราคุ้นเคย ก็ดังเช่น วาตภัยคือภัยที่มาจากลม อุทกภัย ภัยที่มากับกระแสน้ำ ทุกพิกภัยคือภัยที่มาพร้อมกับความอดอยากแห้งแล้ง แต่โอษฐภัย มิใช่แปรภัยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เป็นภัยจากการพูดโดยปราศจากการยั้งคิด ของคนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นคนที่หวังดีหรือไม่หวังดี ต่อประเทศชาติ สามารถจะสร้างโอษฐภัย ขึ้นมาได้ทั้งสิ้น เพราะความไม่รู้ และความไร้เดียงสา ในปัจจุบันนี้ทุกท่านก็คงเห็นภาพการกระจาย แสดงถึงความสูญเสีย ของชีวิตและเจ้าหน้าที่รวมทั้งทรัพย์สินของทางราชการ และประชาชนผู้บริสุทธิ์อยู่เนืองๆจากสถานการณ์ภาคใต้ ซึ่งมีความรุนแรง มาโดยตลอด ที่จริงแล้วปัญหาสถานการณ์ภาคใต้นั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลที่ด้วยซ้ำไป คือประมาณช่วงรัฐบาลของท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม มาถึงรัฐบาลของท่าน หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น แรงบ้างเบาบ้างตามแต่สภาวะแวดล้อม แต่มาช่วงหลังนี้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งจาก สภาพการเมืองระหว่างประเทศและการเมืองภายในประเทศ ถ้าหากจะพูดถึงการก่อการร้ายในภาคใต้ โดยกลุ่มก่อการร้ายต่างๆนั้นน่ะ ในยุคหลังนี้เรานับมาตั้งแต่ช่วง หลังปี 2547 คือในเดือนมกราคม 2547 ตั้งแต่มีการปล้นปืน ในภาคใต้จำนวนถึง เกือบ 400 กระบอก ปืนจำนวนนั้นก็กระจัดกระจายไปในหมู่ผู้ก่อการร้ายผู้ก่อความไม่สงบมากมาย ประกอบกับการแทรกแซงไม่ว่าเป็นองค์การที่ใช้ศาสนาบังหน้า หรือกระบวนการยาเสพติด กระบวนการ การเมืองข้ามชาติ ต่างเข้ามามารุมมาตุ้มกันในภาคใต้ของไทย ทำให้เกิดเหตุการณ์รุนแรง เรื่อยมาตามลำดับ สื่อมวลชนก็นิยมที่จะนำภาพกระจายออกไป ให้เป็นภาพเจ้าหน้าที่บาดเจ็บเลือดสาด ยานพาหนะถูกกับระเบิดชำรุดเสียหายย่อยยับ ไอ้ชาวบ้านเห็นก็กระจายกันใหญ่ แล้วก็พากันด่าว่าพวกโจรใต้สำหรับคนที่คิดว่าตนเองนั้นรักชาติ การกระทำนั้นน่ะ เป็นไปด้วยความปรารถนาดีแต่เป็นความปรารถนาดีซึ่งมีผล เลวร้ายต่อประเทศชาติ ในศัพท์ทหารเราเรียกคนพวกนี้ว่าแนวร่วมมุมกลับ ก็หมายถึงคนที่เกลียดชังพวกโจรก็คือคนที่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองนั่นแหละ แต่เขากลับทำตัวเป็นแนวร่วมของพวกโจร กระจายข่าวสารต่างๆออกไปด้วยความตั้งใจ แต่เป็นความตั้งใจที่เขาคิดเอาเองว่าเพื่อที่จะประณามโจมตีพวกโจรผู้ร้าย แต่ในขณะเดียวกันนั้นผลออกมานั้นมันตรงกันข้าม ผลออกมานั้นก็คือเป็นการ บำรุงขวัญคนร้ายให้มีใจฮึกเหิมมากยิ่งขึ้นเพราะเห็นผลงานของตนเองได้ชัดเจนว่านี่สามารถจะทำอันตรายให้กับเจ้าหน้าที่ได้มากมายเห็นไหมมันก็มีความฮึกเหิมมีขวัญกำลังใจที่ดีพร้อมกันนั้นก็ยังได้รับเงินสนับสนุนจากต่างชาติมากยิ่งขึ้น จากข่าวสารเหล่านี้ก็คือการโฆษณาประชาสัมพันธ์ความสำเร็จของไอ้โจรนั่นเอง ท่านคงเห็นแล้ว ว่าไม่มีผลดีมีแต่ผลเสีย ถ้าหากมามองในแง่หลักวิชาการกันนะครับ อธิบายอย่างนี้คนทั่วๆไปก็ มองไม่เห็นภาพ ในการปฏิบัติการ ครั้งใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นการสงคราม หรือการก่อการร้ายน่ะ กระบวนการขั้นตอน มันมีอยู่6ขั้นตอนเท่านั้นแหละ ผู้ร้ายเนี่ย มันจะไม่ยิงใครสเปะสปะ อยู่ๆก็ขี่มอเตอร์ไซค์มายิงชาวบ้านข้างถนนหรือว่าไปวางระเบิด รถของเจ้าหน้าที่เพราะว่ามันพอดีมีระเบิดขึ้นมาไม่มีทางเป็นไปได้เลย กระบวนการในการที่จะ เตรียมการปฏิบัติการและกระทำการ ในแต่ละ กรณีนั้นมันมี6ขั้นตอนดังนี้ ประการแรก คือการกำหนดวัตถุประสงค์ว่าการกระทำครั้งนั้นมันต้องการอะไร ต้องการทำลายขวัญ ประชาชน ต้องการทำลาย คลังอุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่ ต้องการ สังหารคนที่เป็นเสี้ยนหนามของเขา หรือ กระทำการเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการ พิสูจน์ว่าเนี่ยตนเอง ได้เอาเงินจากต่างชาติเอาเงินจากผู้ที่สนับสนุนมาแล้วต้องก่อให้เกิดผลในการปฏิบัติ วัตถุประสงค์เนี่ย มันก็มีได้มากมายหลายแบบแต่ยังไงก็ตามมันจะต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์เสียก่อน ในขั้นแรกทีเดียว พอกำหนดวัตถุประสงค์แล้วก็ต้องมองหาผู้รับผิดชอบคือแต่ละกรณีแต่ละกิจกรรม จะต้องมีผู้รับผิดชอบโดยตรงที่มีอำนาจสูงสุด เทียบได้กับสงคราม ตามแบบทั้งหลายเนี่ย ในปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ดการยกพลขึ้นบกชายฝั่งยุโรปของกองกำลังสัมพันธมิตร มีนายพลไอเซนฮาวเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของฝ่ายสัมพันธมิตรแต่ แม่ทัพที่รับผิดชอบในการยกพลขึ้นบกครั้งนั้นก็คือนายพลมอนตกอเมรีของอังกฤษ การบุกขึ้น ยึดตูนิเซีย ของกองกำลังของสหรัฐอเมริกา นำโดยนายพลแพตตัน เพราะนายพลแพตตันมีความเหมาะสมเป็นเหล่าทหารม้าที่ใช้วิธีการรุกคืบหน้าอย่างรวดเร็ว ก็เหมาะที่จะเข้าตีพื้นที่ที่อยู่ในความยึดครองของโรเมลเพราะว่า เทคนิคแบบเดียวกันคนแบบเดียวกันมันต้องเจอกัน แพตตันเนี่ย ตอนที่ยึดตูนิเซียได้ก็ยังไม่มีน้ำยาเท่าไหร่หรอกเพราะว่าทหารฝรั่งเศสที่ ควบคุมตูนิเซียอยู่นั้นเขาไม่มีใจจะรบเขาก็วางกำลังวางอาวุธยอมแพ้แต่พอเจอของแข็ง ก็คือนายพลรอเมล จากการปะทะกันครั้งแรกที่ช่องเขาแคสริง ปรากฏว่าทหารสหรัฐเนี่ยล้มตายเกลื่อนกลาด ทั้งนั้นที่ฝ่ายเยอรมันมีกำลังพลน้อยกว่าเยอะเพราะเยอรมันเนี่ยเขาชำนาญการศึก และมียุทโธปกรณ์ที่ดีมีขวัญกำลังใจที่ดีอเมริกันตายไปที่เดียวเนี่ย 2,000 กว่าคนที่ช่องแคบช่องเขาแคสริงนี้ แต่ยังไงก็ตามแพตตันก็เปลี่ยนแม่ทัพในพื้นที่แล้วก็สามารถจะลุกขึ้นไปได้ ดังนั้นการกำหนดผู้รับผิดชอบเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากว่าภารกิจใดจะมีคนที่รับผิดชอบที่เหมาะสมเป็นใครนี่เป็นข้อที่2ข้อที่1การกำหนดวัตถุประสงค์ข้อที่2กำหนดผู้รับผิดชอบข้อที่3กำหนดวิธีการ ก็คือจะกระทำการอย่างไร จะวางระเบิดจะลอบสังหารจะใช้กำลังสนธิกำลังการเข้าโจมตีอย่างในกรณีภาคใต้มีมาหลายรูปแบบที่เราก็เห็นข่าวอยู่เป็นประจำเช่นการต้องการโฆษณาชวนเชื่อต้องการจะสร้างศพเยอะๆให้คู่คนเกลียดชังเจ้าหน้าที่ มันก็หลอกเด็กโง่ๆเข้าไป มอมยาเสพติดเข้าไปอาวุธให้ไปให้ฮึกเหิมให้เข้าตีที่มั่นของเจ้าหน้าที่ที่ หน้ามัสยิดเกลือเส แล้วเสร็จแล้วก็บอกไอ้เด็กๆโง่ๆพวกนั้นบอกเอ้ยโจมตีแล้วนายเองหนีไปยึดมัสยิดเอาไว้นะเพื่อต่อสู้กับฝ่ายเจ้าหน้าที่ แต่ไอ้ตัวหัวหน้าจริงๆมันรู้ว่าเข้าไปในมัสยิดน่ะมันไปไม่รอดเพราะว่ามันจะต้องถูกล้อมและในที่สุดก็ถูกจับได้และถูกฆ่าตาย ไอ้ตัวหัวหน้าพอหลอกไอ้เด็กพวกนั้นเข้าไปในมัสยิดตัวมันหนีเข้าสวนยาง อันนั้นเมื่อท่านพันลบปิ่นมณีสั่งกำลังเข้าไปล้อมเนี่ยก็มีแต่ไอ้พวกที่ถูกหลอกมาไอ้ตัวหัวหน้าจริงๆมันหนีไปแล้ว แล้วไอ้พวกนี้มันถูกมอมเมาถูกหลอกถูกลวงมันก็ไม่ยอมวางอาวุธดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้กำลังจุดมุ่งหมายในกรณีนี้ฝ่ายคนร้ายต้องการให้เด็กพวกนี้มันตายอยู่แล้วเพราะเพื่อจะได้เอาศพเนี่ยไปประจาน บอกว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุสร้างความเกลียดชังต่างๆนานา ซึ่งมันก็ประสบความสำเร็จได้ส่วนหนึ่งไม่มากนักเพราะทั้งโลกเนี่ยเขารู้ทัน ก็เหมือนกับไอ้ตีที่มันหลอกเด็กไปประชุมที่นู่นที่นี่แหละครับให้มันติดโควิดบ้างให้มันถูกจับบ้างไอ้เด็กไม่รู้ภาษีภาษา ก็ต้องถูกเข้าไปอยู่ในบ่วงที่มันวางกับดักไว้มันไม่มีความปรารถนาดีหรอก ก็เช่นเดียวกันครับเทียบเคียงกันได้นั่นคือเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่มันกำหนด หรือ ในกรณีที่ต้องการทำลาย ขวัญกำลังใจของเจ้าที่และยุทโธปกรณ์หรือยานรบต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ใช้วิธีการนี้มันก็ใช้กำลังที่มีได้รับการฝึกแล้ว ทำการผลิตระเบิดแสวงเครื่องศัพท์คำว่าระเบิดแสวงเครื่องคือระเบิดที่ทำเอง โดยอาศัยวัตถุอุปกรณ์ในท้องถิ่นที่มีอยู่โดยทั่วไปมาดัดแปลงขึ้นมาไม่ใช่ระเบิดสำเร็จรูปที่ผลิตในโรงงาน คลังแสง ดังนั้นเป็นที่มาของแสวงเครื่องก็คือการหาเครื่องประกอบจากที่นั่นที่นี่เอามา อันนี้การวางระเบิดในภาคใต้ที่มันนิยมกันนะครับที่ผมไปเจอเนี่ยมันก็ไปเอาใส่ถังแก๊สหรือถังดับเพลิงเพราะถังแก๊สหรือถังดับเพลิงเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่เหมาะสมในการผลิตระเบิดแสวงเครื่องเนื่องจากมันมี วัสดุที่ทำด้วยเหล็กคือไอ้ระเบิดที่อยู่ในพัสดุที่มันปิดมิดชิดและมีแรงกดมากเท่าไหร่เนี่ยแรงระเบิดจะสูงมากเท่านั้น ฉะนั้น ถังดับเพลิงก็มีลักษณะเช่นเดียวกันเอามาเสร็จก็บรรจุระเบิดที่ดินระเบิดที่ทำเองก็ไปจากปุ๋ยบ้างอะไรบ้างเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย การวางระเบิดบนถนนเนี่ยมันจะไม่ใช้วิธีการขุดผิวถนนลงไป แบบตื้นๆแบบเหมือนฝังกับระเบิดในสมัยสงครามอันนั้นมันพื้นเกินไปแล้วการที่จะขุดผิวถนนเนี่ยมันก็จะเป็นร่องรอยให้เห็นว่าเอ๊ะถนนตรงนี้มีรอยขุดเนี่ย ก็เป็นที่ผิดสังเกตดังนั้นช่วงหลังๆมันก็ใช้วิธีการที่มันแยบยลยิ่งขึ้นก็คือ ขุด ใต้ผิวถนนจากข้างถนนเนี่ย ขุดซอนมาใต้ผิวถนนได้ผิวยาง แอสฟัลต์ที่ลาดผิวถนนนั่นน่ะ เป็นระยะทางประมาณสัก5หรือ6เมตร มาถึงบริเวณ เกือบจะกึ่งกลางถนน ในช่อง เดินรถที่มันคาดว่ารถของเจ้าที่จะเข้ามาในช่องนั้นเพราะถนนอย่างน้อยมันก็ต้องมี2เลนใช่ไหม มันจะไม่วางกลางถนนนะมันวางตรงบริเวณที่คิดว่าเจ้าที่จะมาทางซ้ายเดินทางขวาก็แล้วแต่ แล้วการต่อชนวนก็ใช้วิธีการจุดด้วยไฟฟ้าจุดด้วย remote sensing จุดด้วยโทรศัพท์ แล้วก็ใช้ไอ้คนเนี่ยนั่งเฝ้าจุดอยู่ ผมยังเคยเห็นนะครับมันนั่งรออยู่นะฮะ คือก้นบุหรี่มันทิ้งไว้เต็มเลยเพราะมันระหว่างรอมันก็สูบบุหรี่พอเพลินๆเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่มันกำหนดไว้ในลักษณะอย่างนี้ซึ่งพอกำหนดวัตถุประสงค์ในรูปแบบใดก็ตามเนี่ย วิธีการปฏิบัติก็จะไม่เหมือนกันวัตถุอุปกรณ์ก็จะไม่เหมือนกัน อันนั้นข้อ1คือการกำหนดวัตถุประสงค์ข้อที่2กำหนดผู้รับผิดชอบ3กำหนดวิธีการข้อที่4ก็คือ พิจารณาวันวอเวลานอคือสถานที่ ที่เหมาะสมที่จะปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุด ข้อที่5สนธิบุคลากรหรือหาคนที่เหมาะที่จะใช้ในกิจการนี้ถ้าหากเข้าตีกองกำลังขนาดใหญ่ของเจ้าที่เนี่ยไอ้คนร้ายเนี่ยมันไม่มีมากหรอก เพราะว่าในแต่ละพื้นที่มันก็อยู่ที่หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้บ้าง พอถึงเวลาเนี่ยมันก็จะสั่งให้คน พวกลูกน้องสมุนของมันเนี่ยก็มารวมตัวกันเพื่อเข้าตีเจ้าหน้าที่ในจุดเล็กๆดังนั้นณจุดเข้าตีเนี่ยมันจะมีกำลังพลเหนือกว่าเพราะเหตุนี้เพราะมันสนที่กำลังกัน พอเสร็จภารกิจแล้วมันก็กระจายกันไปอยู่ตามหมู่บ้าน อันนั้นก็กลายเป็นชาวบ้านธรรมดาอันนี้ก็เป็นปัญหาและบางครั้งก็เข้าไปในมัสยิดซึ่งมันคบหาสมาคมกับไอ้ผู้ร้ายก็มีเยอะแยะไปหรือแม้แต่เรื่องกรณีโรงเรียนบางแห่งก็เป็นแหล่งซ่องสุมของคนร้ายในภาคใต้ อย่างในอดีตก็มีกรณีโรงเรียนธรรมวิทยาเป็นต้น ส่วนมัสยิดสุเหร่าพวกนี้มันก็มีการนำอาวุธเข้าไปซุกซ่อนพอโดยแค่ข้ออ้างทางศาสนา ประการสุดท้ายสำคัญก็คือว่าการประเมินผลการปฏิบัติ ข้อ6เนี่ย เพื่อให้ ประเมินได้ว่าการปฏิบัติการของตนเองเนี่ยประสบความสำเร็จเพียงใดนั้นก็ต้องมีการประเมินเพื่อปรับแผนและ เตรียมการในครั้งต่อไปนั้นการขั้นที่6การประเมินการปฏิบัติเนี่ยมีความจำเป็นมากที่ต้องใช้ข้อมูลข่าวสาร ในทุกรูปแบบไม่ว่าเป็นข่าวทางเปิดหรือข่าวทางปิด ข่าวทางเปิดก็อย่างที่เราเห็นกันใน Facebook ทุกวันนะครับไอ้พวกที่มาชอบแชร์รูปรถกุ้มเกราะโดนระเบิดบ้างเจ้าหน้าที่นอนตายข่าวต่างๆที่บอกที่เจ้าหน้าที่บาดเจ็บเท่านั้นเท่านี้ส่งไปโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้พวกนี้เป็นข่าวสารที่ใช้ในการทำข่าวกรองทั้งสิ้น ทางศัพท์ข่าวกรองเราเรียกข่าวเหล่านี้ว่า Trait T R A I T S Trait ก็คือชิ้นเล็กๆน้อยๆมันก็จะเอามารวมกันเพื่อนำไปกรองว่าข่าวพวกนี้มีความเชื่อถือได้ขนาดไหน และสามารถจะขยายผลไปในเรื่องอื่นเช่นว่า เจ้าหน้าที่จะส่วนใหญ่จะต้องนำส่งที่นั่นที่นี่มันก็อาจจะเพ่งเล็งสถานที่นั้นเป็นเป้าหมายได้ หรือแม้แต่พวกทหารพรานที่มันชอบเอาหน้ามาอวดในเฟซไอ้พวกเด็กผู้หญิงสาวๆที่ไปสมัครเป็นทหารหน้าขาวๆแต่งเครื่องแบบชุดดำอะไรอย่างนี้ไอ้พวกเนี้ย เสี่ยงมากเพราะ เขาไม่มีความรู้อะไรเลย ผู้บัญชาเขาก็ไม่เคยตักเตือนว่า อย่าไปถ่ายรูปลงเฟซแต่งเครื่องแบบมาคุยโม้โอ้อวดอวดความสวยความงามตามภาษาเด็กๆเพราะนั่นก็คือการเอาตัวเข้าไปเป็นเป้า เสี่ยงให้กับคนร้ายเนี่ยกำหนดว่า ลองล่อเยนี่สักทีดิจะได้ ให้ชาวบ้านมันแตกตื่นตกใจมันเป็นภัยแก่ตัว ไอ้พวกนี้ไม่รู้หรอกครับเพราะอยากจะอวดลูกโฉนมพันเห็น Facebook เนี่ยก็อยากจะอวดให้ผู้คนเข้ามาชมกันโอ้โหทหารพรานสวยจังผิวขาวกว่านางงามไทยอะไรทำนองนี้ก็แฮปปี้ยิ้มกันไปเพราะว่าความรู้เท่าไม่ถึงการความโง่เขลาไม่ได้รับการ อบรมสั่งสอนจากผู้บัญชาที่เหมาะสม ดังนั้นไอ้เรื่องการข่าวเนี่ย นอกจากทำให้คนร้ายได้ทราบผลการปฏิบัติของตนเองอย่างชัดเจนแล้ว เพื่อจะนำไปปรับแผนในครั้งต่อไปเอานำไปใช้เป็นการนำเสนอผลงานนี่เห็นไหมที่เงินที่ให้เองให้พวกเรามา5 ล้าน 10 ล้านเราไปทำอย่างนี้เห็นไหมไอ้เจ้าหน้าที่มันตายต้องกี่คนเลือดสาดเลยดีไหมล่ะชอบใจไหม ชอบใจแล้วเอาตังค์มาอีก มันก็เป็นผลงานของมันทั้งนั้น ส่วนชาวบ้านแล้วโอ้ชาวบ้านก็ตกอกตกใจโอ้ผู้ร้ายเนี่ยมันดุร้ายมันเก่งนะแล้วเวลาใครจะโดนย้ายไปภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นห่วงเป็นใย เฮ้ยผู้ร้ายเนี่ย มันใช้วิธีการสนธิกำลังอย่างนี้แล้วก็มันไม่ได้คุมพื้นที่อะไรมากมายหรอกครับ แต่ข่าวต่างๆมันก็อย่างที่ทุกท่านทราบแล้วว่าสื่อมวลชนมันชอบออกข่าวที่มันเลวมันไม่ดีข่าวดีๆมันไม่ออก ดังนั้นทุกคนก็จะเห็นแต่ข่าวร้ายข่าวร้ายข่าวร้ายตลอดก็ยังมีช่องหนึ่งที่มันน่าเกลียดมากคือไอ้ช่องอมรินทร์เนี่ย ชอบนำเสนอข่าวพวกนี้แล้วยังไม่พอนะพูดด้วยปากก็ยังหนักแล้วก็ยังทำภาพแอนิเมชันนะไอ้นี่ไปทะเลาะกันนะไปบีบคอไปแทงทำกันการ์ตูนออกมาเลยมันจะทำอย่างกันหนังสยองขวัญ แล้วผู้คนมันก็ชาชินใช่ไหมกับความ อำมหิตความโหดร้ายจิตใจผู้คนก็ต่ำลงต่ำลงเพราะไอ้สื่อพวกนี้แหละครับ อันนั้นก็เป็นเหตุความตั้งใจของมันที่มันต้องการจะได้เงินได้ทอง แต่สำหรับชาวบ้านทั่วไปที่หวังดีเนี่ยไอ้พวกแนวร่วมมุมกลับเนี่ยก็เกิดผลเสียอย่างนี้ผมจึง ตักเตือนในหลายครั้งแล้วแต่เป็นธรรมดาของคนไทย พอชี้ให้เห็นว่าตัวเองทำผิดมัน จะโกรธเราเพราะเราไป ย้ำเตือนว่าเองไม่รู้เรื่องเพราะเรื่องนี้คนไทยยอมรับไม่ได้ดังนั้น ก็เตือนไปเถอะมันก็ไม่สนใจแล้วเผลอๆมันยิ่งทำหนักเพื่อต้องการประชด ไอ้นิสัยเด็กๆอย่างเงี้ยติดตัวกันคนส่วนใหญ่ ถ้าหากมันเห็นแก่ประเทศชาติมันก็ต้องเข้าใจเหตุผลที่อธิบายนี้ใช่ไหมคนที่มีเหตุผลแล้วก็มีใจเป็นธรรมเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้มันเสียหายอย่างนี้ แต่ไอ้พวกที่ดื้อดึงเนี่ยใช้เหตุผลกับมันไม่ได้ มันก็ต้องควรประณามเพราะมันก็ต้องทำต่อไปแล้วมาอ้างว่าเนี่ยฉันรักชาติฉันอยากจะให้คนทั่วไปเห็นว่าพวกทหารลำบากยังไงเห็นไหมตายกันแขนขาขาดไม่ต้องขนาดนั้นหรอกคนไทยเขารู้อยู่แล้วนะ ที่เองทำนั่นน่ะ มันช่วยผู้ร้ายช่วยอย่างหนักเลย นั่นก็คือที่มาคำว่าโอษฐภัย ผมจะเล่ากรณีศึกษาให้ฟังนะครับว่าในประเทศที่ผู้คนเขาสำนึกในหน้าที่นะทั้งสื่อมวลชนทั้งประชาชนเนี่ย เขาประสบความสำเร็จยังไงในการทำสงคราม ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยมีเทคโนโลยีทุกด้าน สูงกว่าอเมริกา ไม่เป็นการสร้างเครื่องบินรบไม่เป็นเรื่องอุตุนิยมวิทยา ญี่ปุ่นสูงกว่าทั้งสิ้น ทุกท่านไอ้เด็กๆรุ่นนี้คงจะงงโอ้ญี่ปุ่นจะเก่งกว่าอเมริกาได้ไงเก่งกว่าครับ เครื่องบินรบซีโร่ของญี่ปุ่นในช่วงต้นสงครามนั้นน่ะ ผลิตโดยบริษัทมิตซูบิชิ มีขีดความสามารถสูงกว่าเครื่องบินรบทุกชนิดของสหรัฐ ซึ่งตอนนั้นเขาใช้เครื่องบินหลักก็คือ P-40 Tomcat เทียบกันไม่ได้เลย ความรู้ทางด้านอุตุนิยมวิทยาความรู้ในเรื่องการชั้นบรรยากาศ ญี่ปุ่นสูงกว่า ดังนั้นญี่ปุ่นก็เริ่มคิดว่าญี่ปุ่นใช้อาวุธสมัยใหม่ ที่ทันสมัยมากจนอเมริกันคาดไม่ถึง ตอร์ปิโดที่เข้าไปโจมตีในเพิร์ลฮาร์เบอร์ในกองเรือภาคพื้นแปซิฟิกนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่อเมริกันเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะในอ่าวเพิร์ลนั้นน่ะ มันระดับน้ำมันตื้น ตอร์ปิโดในอดีตที่ใช้กันทั่วไปเนี่ยกินน้ำลึก แต่ญี่ปุ่นสามารถดัดแปลงตอร์ปิโดให้กินน้ำตื้นได้โดยใช้อุปกรณ์เข้าไปที่ หางเสือตอร์ปิโด ตอร์ปิโดในสมัยสงครามโลกตอนต้นสงครามเนี่ย มันใช้ พลังขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ที่ต้องการใช้อากาศ อันนั้น เวลาจะใช้งานเนี่ยก็ต้องอัดอากาศเข้าไปเพื่อให้เผาไหม้เครื่องยนต์ ไอ้เครื่องยนต์เนี่ยมันใช้แต่ออกซิเจนในการเผาไหม้ แต่ท่านก็รู้ว่าในอากาศเนี่ยนะมันมีแต่ออกซิเจนเพียงแค่ 21% นอกนั้นเป็นแก๊สชนิดอื่นใช่ไหม เครื่องยนต์ตอร์ปิโดพอใช้อากาศออกซิเจนไปแล้วเนี่ยมันก็เหลือแก๊สอื่นๆที่มันใช้ไม่ได้มันต้องปล่อยออกมามันก็จะกลายเป็นพรายน้ำ นั้นเวลาโจมตีเรือลำไหนเนี่ยปล่อยตอร์ปิโดแบบโบราณนี้ออกไปเนี่ยมันจะเป็นพรายน้ำให้เห็นเลยว่าโอ้มีลูกตอร์ปิโดกำลังวิ่งมาแล้วซึ่งเรือก็สามารถหลบหลีกได้ แต่ตอร์ปิโดของญี่ปุ่นไม่ใช่ ตอร์ปิโดของญี่ปุ่นไม่ใช้อากาศแต่ใช้ออกซิเจนอัดลงไป ดังนั้นในการเผาไหม้ ของเครื่องยนต์ตอร์ปิโดนั้นมันจะไม่มีแก๊สหลงเหลือออกมาข้างนอกเลย ดังนั้นเวลายิงออกไปไอ้เรืออเมริกันมันไม่เห็นพรายน้ำไม่เห็นทิศทางเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรผุดขึ้นมา นี่ก็แสดงให้เห็นเป็นตัวอย่างเล็กน้อยว่าเทคโนโลยีเขาสูงมาก จากความรู้เหล่านี้ญี่ปุ่นยังคิดที่จะโจมตีแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งอยู่ห่างไกลไปถึงเกือบครึ่งซีกโลก การจะส่งเครื่องบินไป ลำบากเป็นไปไม่ได้นะเรือทุกเครื่องบินก็เข้าใกล้แผ่นดินสหรัฐไม่ได้ เพราะนั่นมันลังเสือ ทำยังไง คิดจะปล่อยบอลลูน ญี่ปุ่นรู้ว่ากระแสลมที่ปล่อยจากประเทศญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ย จะปล่อยไปยังไง ให้มันลอยไปแล้วตกในแผ่นดินสหรัฐได้ เพื่อ ให้เกิดไฟไหม้เขาก็ติดระเบิดเพลิงเข้าไปในบอลลูนเหล่านั้น กะว่าไปถึงเหนือ อเมริกาและแคนาดาเนี่ยก็ให้บอลลูนเนี่ยตกลงไปในป่าเพราะทางเหนือมันเป็นป่าเยอะ ก็ให้เกิดเพลิงไหม้ให้วอดวายให้มันวุ่นวายกันไป ปรากฏว่าญี่ปุ่นก็ปล่อยไปหลายร้อยลูกเลย แต่ไม่มีผลเลย เพราะสายลับญี่ปุ่นในอเมริกาเนี่ยมันทำงานไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่า มันมีวงการสายลับของเขาจำกัด สายลับเยอรมันที่อยู่ในอเมริกานั้นก็ไม่ได้ข่าวสารข้อมูล เหตุผล ที่ญี่ปุ่นไม่ได้ข้อมูลในทั้งที่มันก่อให้เกิดความเสียหายมากมายกับสหรัฐโดยการเกิดไฟป่าขึ้นมาในหลายพื้นที่ทีเดียวและปริมาณกว้างขวางเพราะอเมริกันเนี่ย ขอร้องให้สื่อมวลชนต่างๆเนี่ย ห้ามนำเสนอข่าวพวกนี้เด็ดขาดความสูญเสียจากการเปิดระเบิดเพลิงจากบอลลูนของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ให้บอก แล้ว ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ให้ความร่วมมืออย่างดี ตรงข้ามคนไทยใช่ไหมคนไทยรู้อะไรมาโพธนาหมดแต่คนอเมริกันยุคนั้นไม่แพร่งพราย ไอ้ญี่ปุ่นก็คอยฟังเอ๊ยยังไงวะกูปล่อยบอลลูนไปกี่ร้อยลูกหายหมด หายต่อมหายต่อมเงียบไปหมด ในที่สุดก็เลยล้มเลิกโครงการนี้เพราะเชื่อว่าไม่ได้ผล ที่ไหนได้ล่ะครับป่าอเมริกาป่าแคนาดาวอดวายไปมากมายมหาศาล นี่ก็คือผลจากการ ปิดข้อมูลข่าวกรองโดยความร่วมมือของสื่อมวลชนและประชาชนโดยทั่วไปซึ่งเขามีความรู้และเห็นความสำคัญ นี่ก็คือที่มาของคำว่าโอษฐภัยซึ่งประดิษฐ์ขึ้นในสมัยสงครามโลกที่สองในยุคของท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม เพื่อใช้เตือนคนไทยทั้งหลายว่า ข้าศึกเนี่ยมันแอบฟังอยู่ทุกด้าน การที่จะพูดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้ารู้ดีบ้างไม่ดีบ้างพล่ามไปเรื่อยๆเนี่ย เป็นการปล่อย Data หรือข้อมูลข่าวสารไปให้ฝ่ายข่าวกรองของฝ่ายตรงข้ามนั้น มันเอาไปรวบรวม มันยังไม่เชื่อหรอก แต่เมื่อรวบรวมแล้วผ่านกระบวนการกรรมวิธีข่าวกรอง ข้อมูลข่าวสารนั้นจะกลายเป็นสารสนเทศ และกลายเป็นข่าวกรอง จากนั้นเขาก็จะไปลำดับความน่าเชื่อถือ ว่าควรจะเชื่อได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ กระบวนการมันเป็นอย่างนี้ครับ ก็กลับมาที่ว่า ตอนนี้ท่านก็คงเข้าใจแล้วว่าไอ้ผู้คนที่แชร์ข่าวต่างๆ โดยเรื่องการสูญเสียของเจ้าหน้าที่ต่างๆ นั้นน่ะ มันทำลายชาติมากน้อยมากขนาดไหน และก็หวังว่าท่านที่มีเหตุผลและเห็นแก่ชาติบ้านเมืองคงจะเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่จำเป็นต้องบอกอะไรทุกอย่างที่รู้หรอก ถึงแม้ท่านจะคันปากอยากจะโพธนาเพียงใดก็ตามอ่ะ ยับยั้งชั่งใจไว้ อย่างน้อยก็เห็นแก่ชาติบ้านเมืองของเรา เพราะเหตุนี้ ผมพลตรี ดร.อนุชาติ บุนนาคขอขอบคุณทุกท่านครับที่ได้กรุณาให้ความสนใจ หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ขอกรุณาได้กระจายกันต่อไปเถอะครับ องค์ความรู้แบบนี้คนไทยไม่ค่อยได้สำนึกกัน และอย่างที่เรียนแล้ว บางคนเนี่ยมองเห็นเหตุมองเห็นผล แต่เนื่องจากดื้อและต้องการประชด ไอ้คนอย่างนี้ก็เยอะนะครับ เราจะทำยังไงก็ท่านก็พิจารณากันต่อไปก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ